ยดอยู่บ่ก็บ่ได้เครียดดอกบ่ได้เครียดอิหยัง
ก็คือก่อนเพิ่นสิมานี่เพิ่นก็เข้าใจผิดกันหน่อยหนึงบ่ความบ่เข้าใจกัน
ก็มาก็บ่ได้บอกทางน้องเพิ่นนำเนาะ
แม่น
ทั้งแม่นี่ไว้ใจแล้วเนาะ
แต่น้องกับอ้ายไปกันบ่ได้น้องสิว่าจังไดสิว่าจังไดถ้าไปกันบ่ได้ก็น้องก็บ่อยากคุยบ่อยากพร้อมมีครอบครัวน้องก็บอกเพิ่นซี่แหละ
ปฏิเสธไปเลย
พี่น้องเบิร์ดทุกคู่ทุกคนเบิร์ดทุกหม่องทุกบอนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับช่อง YouTube ของบ่าวคำไพคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่าวคำไพก็ได้บุกได้ลุยมาถึงหน้าน้องนิงเป็นเคสที่2พี่น้องหรือว่าเป็นคลิปที่2เนาะหลังจากที่ว่าเป็นกระแสเรื่องราวเมื่อก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวคำไพก็ได้มาเยี่ยมยาม ถึงที่ถึงหน้าของน้องนิงก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดเนาะเพื่อเป็นการศึกษาทางเฮาก็สิได้พาพี่น้องเฮาเข้าไปทักทายสบายดีทั้งน้องนิงและก็แม่ของน้องนิงด้วยพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
น้องนิง
โอ้
ทางทีมงานเฮาก็ได้มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยบาดนี้
เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มาพ่อหน้าพ่อตาทั้งแม่ทั้งเงิน
สบายดีเด้อน้องนิงเนาะ
ทั้งน้องเพิ่น
แม่พี่น้องเอ้ยโดย
อยู่ดีมีแฮง
มาเจอกันคือเก่าเนาะ
อยู่บ่
อยู่แดงมีฮีคือเก่า
เป็นจังใดแหละเนาะ
เป็นคือจังนี่แหละ
อ้าวเป็นจังไดนี่
พี่น้อง
ได้คือกัน
เนาะ
เป็นคือจังงังอยู่นี่เลยบ่
จักนั่งน้ำกันนี่แหละ
โอ้
โอ้เอาก็บ่ได้มาหาน้องเพิ่นก็โดนสมควรเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
แม่นได้พบน้องเพิ่นแต่โดนนะอยู่เฮือนก็ใกล้กันอยู่แต่บ่เคยเห็นแต่ว่าน้องเพิ่นนอนนาบ่
นอนเฮือนนี่แหละ
เอาเจ้าของทางได้สักคือบ่เห็น
ลัดทง
เอ
ย่างเอาบ่ล่ะ
ละทง
ย่างอยู่
โอ้
เมื่อนอนกับไผนะ
เทื่อกับเมื่อนอนกับอีเมเทื่อก็นอนผู้เดียว
โอ้
เอ้าผู้เดียวอ้างเจ้าได้บ่ได้เมื่อบ่
บ่เพิ่นนอนหน้าเพิ่นยากลูกน้อย
โอ้เพิ่นยากลูกน้อย
ผู้เดียวก็เมื่อ
ส่วนหลายแม่เมื่อนำนี่ห่วงลูกสาวไปจ้ะ
เจ้านะ
อ้าวก็เมื่อติดตามลูกนี่แล้ว
เนาะ
ทำแบบที่ไผจะตามแต่ชิชุกไปได้เลยโอ้โหมันจะเป็นแบบนี้ทำไมมันว่าจริงแบบนี้โอ้ยปล่อยไปเถอะ
ซั่นบ่
ใส่ก็ไป
มื้อนี้ครับก็ได้มาอยากสรุปข่าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
แม่น
ก็ดูแลน้องสิเลยลูกสิแล้ว
ก็ได้ยินข่าวว่าหนุ่มไทยมาหาเพิ่น
แม่น
คือว่าผิดหวังเมื่อ
เนาะ
หรือว่าทางน้องนิงบ่เอาบ่หรือว่าทางเพิ่นบ่เอาน้องนิงเนาะเฮาก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย
เจ้า
เพราะว่าเฮาบ่ได้มามื้อที่หนุ่มไทยมา
มื้อนี้เฮาก็สิได้มาให้ทั้งน้องนิง ให้สารภาพความจริงเนาะทุกอย่างและก็เรื่อง
อยาก รู้ความจริงจากปากน้องนิง
และก็ทุกอย่างเฮาก็จะได้ พอได้แต่คลิปเดียวนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ถือว่ามาเคลียร์ปัญหาให้จบเนาะ
เจ้า
แม่น
คลิปเดียวให้จบเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มาปัญหาช่วยน้องแน่
เนาะทางเฮาก็สิเป็นกำลังใจให้ทั้งน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เอ้ยดีใจเด้มีผู้กำลังใจให้น้อง
เจ้าบ่ต้องเป็นห่วงพี่น้องเอ้ย
คุณยายก็สิบ่เหงาดอก
เออบ่ต้องเหงาดอกเนาะเฮาเป็นกำลังใจให้เต็มที่พี่น้องเอ้ย
แม่น
มีแต่อยากถามน้องนิงเนี่ยเป็นจังไดเนาะความเป็นมาที่ว่ากับหนุ่มไทยหั้นนะ
เพิ่นมากะมันแบบบ่ได้เว้าหยังนำน้องหรอก
โอ้
เพิ่นก็บ่ได้บอกน้องว่าเพิ่นสิมา
อันมือเพิ่นสิมาหาได
แม่น
โอ้จังซั่นบ่
เพิ่นบ่ได้แจ้งข่าวเนาะ
มาแบบเซอร์ไพรส์บัดเดียว
แม่น
ทางที่แท้กับทางน้องเพิ่นก็มีอยู่โทรศัพท์เนาะแต่ว่าเพิ่นบ่โทรมาพี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยากเซอร์ไพรส์บัดเดียว
เพิ่นเซอร์ไพรส์แต่ว่าความจริงแล้วมันเป็นจังใดเนาะ ทางน้องนิงก็เลย บอกเพิ่นไปบ่
โดย
ว่าเรื่องความฮัก
ก็ว่าอ่อนๆทั้งตัวไทย
ทั้งสองคนน่ะว่าจังใดบัด
แต่ชุดก่อนเพิ่นแหละน้องไปดินเพื่อนหมู่
โอ้
ไปดินมาประมาณ4 ทุ่มนี่แหละเพิ่นมาส่งหมู่มาส่งนั่นแหละ
โอ้
มาฮอดก็พอดีปิดไพ่นอนเดี๋ยวเพิ่นก็โทรมาหา
โอ้
เพิ่นมาน้องอยู่ไสคือมืดแท้น้องมาแต่ดินเดี๋ยวน้องปิดไพ่นอนเพิ่นก็ว่า เล็งแสงไพ่โทรศัพท์คือแน่น้องก็เล็งจนจิคุ้งแล้วเพิ่นก็ว่า คือบ่เห็นน้องเพิ่นว่า แต่น้องเลียวน้องโทรศัพท์ก็คือเห็นน้องอยู่อะ
โอ้
แต่เพิ่นก็บ่เชื่อน้องหั้นหรือว่าอ้ายบ่เชื่อบ่
ที่แท้น้องนิงนี่บ่ได้ไปทางไหนเนาะ
โดย
ไปดินแต่น้ำหมู่ซื่อพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ความเข้าใจผิดเนาะ
ความเข้าใจผิดกัน แต่เพิ่นมาฮอดน้องนิงมื้อนั้นก็เพิ่นก็เลย เว้าว่าบ่เอาด้วยบ่หรือว่าแนวใด
บ่แม่นว่าน้องบ่เอาแต่ทางเพิ่นเพิ่นแหละบ่เอาเนาะ
โอ้
เพิ่นก็บ่ได้เว้าอีหยังนำน้อง
มากับเพิ่นบ่ได้เว้าว่าอยากได้เนาะ
แม่น
แม่นเพิ่นก็บ่ได้ว่าว่า มาหักมามักว่าได้ใดเพิ่นก็บ่ได้ตกมานั่งอยู่ซื่อ
โอ้
น้องนิงก็บ่กล้าเว้าของว่าคนมันบ่เข้าใจกันแต่โทรมาตะกี้เพิ่นเด้
โอ้จังซั่นเนาะ
บ่เข้าใจกันนั่นแหละจังมาฮอดเนาะ
มาก็แบบคือเว้าในมาเบิ่งซื่อ
เพิ่นก็มาดินมาเที่ยว
อันเพิ่นมารุ่นก่อนนั่นเด้สมาแบบได้ใส่เพิ่นมาแต่รุ่นก่อนนั่น
แต่รุ่นก่อนเพิ่นน่ะเพิ่นก็บอกน้องอยู่ว่าเพิ่นสิมา
คือว่าตอนนั้นความหักยังชมหวังกันอยู่เนาะ
มากะแม่ปล่อยไป8 9โมงไปหับ
โอ้
ไปส่งก็8 9โมงไปส่ง
กลางคืนน่ะบ่
เลยนี่ไรก็ยามคำเข้าใจกันได้ไปอยู่ใส่ก็ไปแม่ก็บ่ได้ติ
เนาะ
แม่บ่ได้ห้าม
บ่ได้ห้าม
นี่
ลางคนไปสิปล่อยฮอด8 9โมงมาหาพ่อแม่ค่ำกลางคืนไปลัดก็8 9โมง
มาแต่ดินมื้อนั้นก็เพิ่นว่าน้องอยู่เฮือนน้องเองบ่น้องก็อยู่เฮือนน้องเองอ้ายบ่เชื่อดอกอ้ายบ่เชื่อน้องบ่ก็บ่จักแล้วเพิ่นก็ให้น้องลุกมาเปิดไพ่แล้วน้องว่าน้องนอนแล้วน้องบ่อยากลุกอะเพิ่นก็เปิดไพ่ซินี่ก็สิยากบ่ก็บ่ได้ยากน้องนอนแล้วน้องบ่อยากลุกว่ะ เปิดไพ่ให้อ้ายเบิ่งได้น้องก็ออกไปเปิดให้เพิ่นเบิ่งเลยอ้ายบ่เชื่อน้องบ่
ปานนั่นเนาะ
เพิ่นบ่เชื่อใจกันแล้วก่อนเพิ่นสิมาเนาะก่อนเพิ่นสิมารอบสองคือ
น้องลุกมาเปิดไพ่แล้วก็
ว่าบ่เข้าใจกันแล้วเนาะ
อ้ายเครียดน้องบ่เพิ่นว่าก็บ่ได้เครียดหรอก น้องก็บ่หยอกเพิ่นว่าก็เครียดหั้นแหละอ้ายบ่เชื่อน้องว่าน้องก็อยู่เฮือนน้องเองอะน้องก็บอกอ้ายแต่อ้ายบ่เชื่อว่ะ แต่เพิ่นก็ยังเครียดอยู่บ่ก็บ่ได้เครียดหรอกบ่ได้เครียดอิหยัง
ก็คือก่อนเพิ่นสิมานี่เพิ่นก็เข้าใจผิดกันหน่อยนึงบ่ความบ่เข้าใจกัน
ไปโดนนะ
ก็มากะ
บ่ได้บอกทางน้องเพิ่นนำเนาะ
แม่น
หักทั้งแม่นี่ไว้ใจแล้วเนาะ
แต่น้องกับอ้ายไปกันบ่ได้น้องสิว่าจังได๋สิว่าจังได๋ถ้าไปกันบ่ได้ก็น้องก็บ่อยากคุยบ่อยากพ่อมีครอบครัวน้องก็บอกเพิ่นซี่แหละ
ปฏิเสธไปเลยเนาะ
อ้าย ความชัดเจนของน้องว่าก็ดีแล้วที่น้องบอกความชัดเจนกับอ้าย
โอ้
แต่ว่าตอนเพิ่นล่มกันนี่ก็ทั้งเพิ่นก็ได้ล่มกับทั้งแม่บ่ว่าสิว่ามักฮักกับเพิ่นก็ล่มเนาะ
เพิ่นก็ถามอยู่
โอ้
เพิ่นก็เว้าอยู่กระลองจิ้งจอดเท่าใดเบ้ก็บ่พาเว้าว่าก็มาเห็นกันก่อน
โอ้เพิ่นได้ถามกระดงบ่
ฮู้หน้าบ่ฮู้ใจได้ลูกว่ามาเบิ่งก่อนว่ามาเบิ่งแรกอะบ่เอาก็บ่เป็นหยังเนาะแม่ก็บ่เป็นหยัง
เนาะ
แม่ก็เว้าสิแล้ว
คนเฮาก็ถ้าเว้าเขาลองไปก่อนมันก็สิคือว่า
แม่น
คือขายเสื้อผ้า
ขายลูกสาวกินแท้ว่า
แม่นพี่น้องเอ้ย
บัดเว้าไปได้มันก็บ่แน่นอน
แม่
เนาะ
เพิ่นนั่น
เอาคือเพิ่นเว้าว่าอยากเอาเมื่ออยู่พุ่นน้ำแม่เพิ่นนี่เด้ซะ
เพิ่นว่าคำเอาได้เอาเมื่อนอยู่น้ำแม่ให้เลี้ยงแม่เพิ่นดูแลแม่เพิ่น
หากแต่ว่า
สิไปทำงานชีวิต
หากแต่ว่าเอาเมื่อดูแลแม่หากแต่ว่าเอาเมื่อเป็นเมียนำบ่
แม่น
โอ้เพิ่นว่าจังซั่น
ได้ว่า
อ้ายเพิ่นแบบบ่อยู่นำเนาะอิหยังก็ยังบ่
เอาแล้วก็จะได้น้องหนิงเนี่ยเป็นลูกเป็นเมีย
โดย
ไปเอาก็อยากอยู่กับลูกกับผัวหั่นแหละ
โอ้
แม่นความ
บัดทางน้องนี่เขาว่าไปนี่ก็ต้องให้ทางฝ่ายชายเฮาก็ให้อยู่นํกันเนาะ
เนาะ
แม่น
แต่นี่เอาน้องนิงนี่ไป
น้อง
ถิ่มไว้แม่
น้องนิงก็ตอบเลยเพิ่นว่าเพิ่นจะเอามึงเมื่อเลี้ยงแม่เพิ่นได้นิงเพิ่นไปหาเงินชีวิตอุ้ยเฮาบ่ไปเฮาบ่ไปก็มึงก็เว้านำอ้ายก็บ่เป็นหยังน้องก็บ่ทันไปใส่จักเทื่อก็น้องก็บ่อยากออกแต่พ่อแต่แม่เมื่อก็ต้องอ้ายดูแลเอาวังอยู่วังนอนวังกินวังไปสนะมันยังน้อย
โดย
เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังเอาเมื่อแล้วก็สิไปหาเงินก็โทรมาอยู่เท่าอ้ายอยากมาว่าซั่นนะแม่ถามว่ายามใดสิมาเท่าอยากมา
เพิ่นเฒ่าอยาก
แต่เอาไปกับเพิ่นก็สิว่าเอาให้ลูกให้เมียแต่ว่าน้องนิงบัดว่าบ่เมื่อซะก่อนนะน้องบ่เมื่อเอาน้องเมื่อป้า
แต่ทางเพิ่นเว้านี่สิมาเอาน้องนิงนี่ไปเป็นลูกเป็นเมียแต่ว่าไปให้อยู่น้ำแม่เพิ่นก่อน
แม่
แต่ว่าเพิ่นนี่ไปทำงานอยู่ประเทศสวิตเนาะ
แม่น
โอ้บ่แม่นว่าเอาแม่นว่า
น้องนิงเพราะว่าคำเอาเฮาก็อยากอยู่น้ำลูกน้ำผัวแล้วเอาเฮาไปปะบ่ซะมันว่าเว้าสิแล้ว มันก็บ่แม่นเอาผัวแล้วมันว่า
แม่
นะ
แต่ว่าคือว่าเพิ่นว่าเอาน้องนิงเมื่อแต่งเมื่ออยู่พุ่นคันว่าเพิ่นอยู่น้ำกันน้องนิงก็สิเอาแม่นบ่
เอา
โอ้จังซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาคำอยู่น้ำกันสร้างกินน้ำกัน
สร้างกินน้ำกันแหละโอเคเนาะ
บัดนี้น้องนิงก็ว่าเออยันอ้ายมีครอบมีครัว
เจ้า
น้องก็บ่เชื่อ
โอ้จังซั่นพี่น้องเอ้ย
บัด นี้จ่าเพิ่นก็ว่าเมียหนีป้าน่ะ2 เดือน อัน 2 ปีชนะ
เจ้า
เพิ่นก็เคยสร้างครอบครัวแล้วเนาะ
2 ปี แม่น2 ปีบัดลูกเพิ่นก็คุยอยู่กับเพิ่น
โอ้ได้คุยนำกันอยู่เนาะ
สบายดีอยู่
สบายดีเนาะ
กับลูกของลูกชายบ่คือลูกสาว
สาว
ลูกสาวเพิ่น
ลูกสาว
ถามอ้ายว่า ลูกนั่นมีเมียอยู่บ่มีก็เพิ่นอยู่แต่เพิ่นก็ไปแต่เพิ่นเพิ่นหนีจากลูกก็ลูกนั่นอยู่น้ำกันอยู่ลูกนั่นเพิ่นบ่ป้า
คือทางเพิ่นเว้านี่ว่าเพิ่นป้าลูกป้าเมียแล้วเนาะ
ป้าแล้วแต่ว่าลูกนั่นเที่ยวหาพ่อหาแม่อยู่น้ำไผก็อยู่
โอ้ บางทีก็อยู่นำพ่อ
แท้ตั้งแต่ลูกเมียเพิ่นไปทำงานคนอื่นเฮาก็บ่ฮู้
คิดฮอดแม่ก็ไปหาแม่สนะลูกเพิ่นเนาะ
แม่
แม่น
โอ้จังซั่น
หนึ่งมากอะ เพิ่นยังบ่เลิกกะมีเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศเนาะเฮาก็บ่ฮู้ตัวนี้เนาะ
แม่นเฮาก็บ่ฮู้
แม่นนึงมาผัดเอาเมื่อผัดไปป้าผู้นี้ไว้อยู่อันน่ะน้ำแม่อยู่ทางประเทศไทยเนาะ
น้องก็บ่ฮู้
แม่น
คือเฮาเป็นคนต่างลาวย่านว่าบ่แม่นญาติปู่ญาติย่าก็ย่านย่าก็ย่านคนพะโลพะงานมันว่ามันเว้านะ
อีกอย่างคันว่าเอากันลูกผัวก็บ่อยู่เนาะ
แม่
แม่นเฮาก็ญาติว่ามันเป็นขึ้นในหนังเนาะ
แม่
ใหญ่เอ้ย
ซั่นแหล้วน้องนิงจังว่า
เฮาก็ขึ้นนักคือกันได้แบบน่ะ
เว้าตรงนี้
มีแต่ทางเฮาได้เป็นกำลังใจให้น้องนิงเพิ่นสู้ในชีวิตในความเป็นจริงต่อไป
นั่นก็เพิ่นก็บอกน้องว่า มีหยังน้องก็บอกอ้ายโลดเพิ่นว่าบ่ต้องอายดอก น้องกับอ้ายก็บ่ได้เป็นผู้ว่าผู้สาวกันแล้วก็บ่ต้องอายเว้าออกมาโลดเพิ่นว่าเป็นแค่คนรู้จักกัน
โอ้เพิ่นตัดเลยบัดนี้นะ
เพิ่นว่าน้องจะแล้วน้องมาเช้าน้องก็เว้าให้ฟัง
กันบ่ได้ก็ เป็นแค่คนรู้จักกัน
เออ
ชนะก็ไปสิเหตุมันนั่น
คือว่า
มา เทื่อที่สองก็ บ่กล้าเว้านำเพิ่นนี่เนาะแนวเพิ่นเว้าซั่นเลยบ่กล้าถามเพิ่นเนาะ
แต่ครั้งแรกเพิ่นว่าเพิ่นเว้านะ
แม่แต่ไปดิ้นเพื่อนหมู่เพิ่น
คุยกัน
โอ้
เดี๋ยวว่าคำนี้นี่โทรใส่กันตอนไป
แต่ก็บ่ได้
เที่ยวนะ
คุยกัน
โอ้
ตื่นมามันก็มาบอกแม่
หลังจากนั้นก็
แม่ก็สิให้เอาอยู่คำว่าคำเอาอยู่พี่ก็เอาให้อากาศน้องก่อน จักทิศจักวันจังเอามือ เราว่าบ่เป็นหยังแม่บ่เอาก็บ่เป็นหยัง
หากเพิ่นก็บ่ได้เว้าบ่ว่าคันว่าน้องหนิงบ่กล้าเมื่ออยู่เลยเอาแม่นี่เมื่อก่อนน่ะเพิ่นก็บ่ได้เว้าบ่
บ่เว้ากะคำว่าเพิ่นอยู่นำกันกับน้องนิงก็ คำน้องนิงสิเมื่ออยู่กับแม่ก็สิเมื่อนำอยู่นะจักเดือน เมื่ออยู่นำลูก
เมื่อลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งหากเพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าย่ากันก็บ่เป็นหยัง เพิ่นก็บอกน้องนิงแต่คนรู้จักกันมันบ่แม่นแฟนกันผู้บ่าวกันแต่ก็
แต่พวกยูทูบเบอร์เพิ่นเข้ามามื้อนั้นเพิ่นก็อ้ายกำไพนั่นแหละเพิ่นก็ถามน้องว่าถ้าอ้ายเพิ่นอยากเอาเมื่ออยู่พุทธน่ะน้องสิเมื่อบ่น้องก็ตอบว่าน้องบ่เมื่อแต่เพิ่นว่าเป็นหยังบ่เมื่อก็บ่อยากเมื่อน้องก็ว่าสิได้แต่เพิ่นก็อ้ายเสด็จเพิ่นก็บ่ได้เว้าอิหยังนำน้องเลย
โอ้จังซั่น
เพิ่นก็บ่ได้เว้าเลย
แม่นถ้าเพิ่นได้ยินคำแบบนั้นแต่เพิ่นก็บ่ได้ถาม
หรือเป็นเพราะปัญหานี่บ่เนาะ
หลังจากที่คลิปนี้ออกมาเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อหาน้องเลยบ่
บ่ได้ติดต่อเลย
เงียบเลย
จังซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย
นอกจากคลิปนั้นที่ว่าบ่าวคำไผเพิ่นได้ถามน้องเนาะถามความจริงว่าซั่นๆเพิ่นก็เลยบ่ได้ปากนำน้องเลย
โดยเพิ่นมาก็บ่ได้ถามว่าอยากได้น้องมาใบมาขอดอกเพิ่นก็บ่ได้ถาม
บ่ได้เว้าหยังเลย
โดย
อันขออนุญาตตั้งแต่โทรมีปัญหากันแล้วจักมือเพิ่นจะได้ขึ้นมาหาน้อง
ประมาณ3-4มื้อนี่แหละ
โอ้
มาแบบบ่ได้บอกเลยเนาะ
แต่มาก็บ่ได้บอกน้องเนาะ
โดยบ่ได้บอก
สายจวดเลย
แม่นแม่ก็บ่ได้ฮู้
โอ้โต
รถได้มาน่ะสู่
โอ้
รถตู้เพิ่นมา
อย่างน้อยหนึงได้แม่บ่ได้ไปหาต่อยไข่หมูแดงอยู่ในกลางป่าพุ่นเนาะ
ไปต้อยไข่แดงมาชูเพิ่นกินกินกากิน
โอ้ไปต้อยข้างในอีกแล้ว
กระแตบแล้วก็กินแม่ก็หาไข่ปีนี้ไปชูไข่แดงมาให้กิน แต่มื้อนี้พวกกัน ทีนี้พวกชแนลไทยเพิ่นน่ะเพิ่นก็ให้ แต่เพิ่นให้หยังบัดน้องนิงบัดบ่ได้เมื่อชงน้องนิงก็ให้คือกันแม่ก็ให้มือเพิ่นเมื่อนั่น
เนาะพี่น้องเอ้ย
ให้หยังเครียดให้หยังน้อยใจเพิ่นบ่ปากนำ ลูกกับเต้ามาหากันน่ะมันบ่เข้ากันน่ะแม่ก็ให้
เนาะ
แต่น้องนิงก็บ่ยอมเมื่อน้องนิงก็ให้คือกัน
โอ้ถ้าสมมุติว่าคันว่าเพิ่นว่าอยู่พี่น่ะเอาน้องหนิงน้องหนิงก็สิเอาแม่นบ่
โดย
โอ้แสดงว่าทางเพิ่นบ่เอา
เจ้าเขาว่าเมื่ออยู่พุ่นก็เขาว่าอยู่นำกันแล้วเพิ่นก็เอาคือกัน
แม่น
แต่ว่าถ้าว่าป้าไว้
ไปประมาณเพิ่นบ่เอา
เจ้าค่อยก็บ่เอาคือกัน
โดยแต่ข่อยก็ยังบ่เอา
โอเคพี่น้อง
ของนายอยากได้ดูด้วยผัวก็อยากอยู่นำกันนะ
แม่ตะกี้ก็น้องน้อยได้ว่ะน้อยก็เอาให้สิเมื่อดูแลน้องลูกสิเอาเมื่อดูแลเอาเองบ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นสิปะเมื่อสิบอกชีวิตบัดนี้เพิ่นว่าเมื่อชีวิตน่ะมันย้าน
โอ้
ตะกี้มันก็ว่าสิเมื่ออยู่นำกับเพิ่นน่ะกับอ้ายน่ะบัดนี้ได้ยินอ้ายว่าสิไปทำงานอยู่ชีวิตแต่ก็บ่อยากเมื่อ
มันก็ถอยได้เนาะเพราะว่าอีกอย่างก็
คนน้อย
เฮาก็บ่เคยไปอยู่พุ่น
แม่น
แล้วว่าสิเอาเฮาไปป้าไว้แล้วเพิ่นสิไปเฮ็ดงานเนาะ
แม่นแม่นซั่นแล้วก็ฝ่ายสาเหตุมันนั้นบัดนี้แหละหนุ่มไทยบ่จักแล้วก็ว่าน้องนิงนี่คิดตัวบ่าวไทย
โอ้แท้ๆน้อง
ชาวลาวหลอกบ่าวไทย
บ่แม่นเด้อพี่น้องเนาะ
แต่อ้ายเพิ่นก็เว้าอยู่บ่
เพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่นเนาะ
แม่น
ก็คือว่าน้องหนิงหนุ่มไทยเพิ่นก็บอกน้องหนิงอยู่ว่าบ่มีไผตัวไผว่าซั่น
โอ้จังซั่นเนาะ
ต่างคนต่างบ่เข้าใจกัน
เป็นน้องกันก็ได้
โอ้จังซั่นเนาะ
เพิ่นก็บอกน้องอยู่
เพราะว่าอีกอย่างทางหนุ่มไทยเพิ่นก็อยากให้น้องหนิงนี่เมื่อดูแลแม่เพิ่นแล้วเพิ่นสิไปทำงานน้องหนิงเนี่ยบ่เอา
แม่น
บัดนี้ถ้าว่าน้องหนิงว่าถ้าหนุ่มไทยเอาแหละหนุ่มไทยอยู่นำกันแหละ
น้องหนิง
น้องหนิงนี่เอา
โอเค
แต่ว่าก็เลยความบ่เข้าใจกันก็เลยแยกทางกันเนาะ
เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ
แม่นเป็นพี่
หักแพงกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
หักมันนี่ได้โทรมาหากัน
บ้านพี่เมืองน้องคือเก่าประเทศไทย
แม่ก็บอกกลับไปหามาเวเมืองลาวก็มาเยี่ยมแม่แน่ครอบครัวแม่แน่น้องหนิงแน่
เจ้า
คำอ้ายได้อันลูกได้มีผู้ดูแลพ่อแม่กะคำมาไล่ผู้เลี้ยงแม่กะโทรมาบอกน้องว่าน้องก็จะรู้จักดีใจน้ำกันว่าแม่บอกเพิ่น
คือบางเทื่อเพิ่นยังทำใจบ่ได้เนาะเพราะว่าเราเคยเป็นคนหักกันแล้วเป็นเอื้อเป็นน้อง
แม่ก็ว่าอยู่ก่อนจัก2-3มื้อว่า
แม่น
โอกาสให้น้องหนิงก่อนว่าเพิ่นก็บ่ยอมอยู่อีกบ่
เพิ่นบ่อยู่เลย
เพิ่นเมื่อก็บ่ได้เว้าอิหยังน้องเพิ่นเห็นเพิ่นสบายดีแม่น้องก็สบายดีเพิ่นนั่นแหละ
แล้วก็บ่ได้เว้ากันเลยบ่บ่ได้ร่มกันเลยมาหากะโอ้เพิ่นมาหาจักมื้อนี่นะ
มามื้อเดียว
มาสุดสองนี่มามื้อเดียวเนาะ
มื้อเดียวแม่ก็เพิ่นก็ไปสู้มะแดงมาเฮ็ดสู้กินแล้วก็กินกินข้าวกินน้ำข้างใน
ก็มารอบที่สองนี่บ่ได้พาทั้งน้องเพิ่นไปเที่ยววัน
บ่
กล้วยผมมี
พาไป
บ่ได้ไปทางใด
บ่ได้ไปบ่คือรอบแรกเนาะรอบแรกนี่
รอบแรกก็ว่าสิเป็นไปไล่นี่แหละ
แม่น
แม่ก็ดีใจ
แม่ก็กำลังดีใจลูกสิได้สร้างครอบสร้างครัวเนาะ
โอ้ย ดีใจ
แต่ว่ามาทางสุดสองนี่ไปทางใหม่เลยเนาะ
เป็นแบบนี้แหละจับหยังก็บ่ถึก
เจ้าบัดนี้บ่ต้องเป็นห่วงบัดนี้ทางเฮา ทางทีมงานเป็นกำลังใจให้
โดย
แม่น
ได้แม่จนว่าโอ้ยว่าไผเบิ่งคลิปน้องลิงก็สงสารแน่อย่าพาเว้าเพราะว่าน้องลิงได้ว่าน้องลิงคนบ่มักปาก
เนาะ
แต่ก็ผิดว่าถือกะขอโทษขออภัยน้องลิงเด้อ FC ลาวที่ไทยกะต่างประเทศก็หลายว่าแม่เว้าสิแล้ว
เจ้าพี่น้อง
ทางเฮาก็ว่าน้องลิงเพิ่นบ่ค่อยปาก
แม่น
กายทางก็บ่ได้ปากนำกัน
แม่น
ปากคำบ่ถามมันนั่น
คนบ่มักปากนี่
บาดนี้
เว้าก็บ่ลัง
สรุปแล้วนี่แม่นความน้องนิงเนาะสรุปแล้วเนาะน้องนิงเพราะว่าน้องนิงก็ได้เฉลยออกไปแล้วเนาะ
โดยว่าเพิ่นถ้าว่าอยู่นำกันนะเพิ่นเอาอยู่
โอเคนั่นแหละ
พี่น้องเอ้ยเนาะการหลายๆ FC ก็มีแต่คอมเมนต์หรือว่าโทรมาถามสาวแก้วเนาะว่าไปถามความจริงจากน้องแน่ว่าซั่น
แม่น
สาวแก้วก็ตอบว่าโอ้ยเพราะว่าหนุ่มไทยมากอะเฮาก็บ่ได้ยังบ่ได้ไปหาน้องจักเทื่อว่าซั่นเนาะ
สาวแก้วมาหาน้องนิ้งไทยมาก็บ่ได้เห็น
แม่นพี่น้องเอ้ย
ก็คือเพิ่นอยากฮู้ความจริงจากน้องนั่นน่ะนะ
ว่าเป็นอะไรเนาะ
แม่นว่าเป็นจังได
จังไปกันบ่ได้บ่
จังไปกันบ่ได้ความเป็นมาเป็นอะไรเนาะ
กะ
ก็ทางเฮาก็ได้
ส่งข่าวให้เพิ่นแน่
ได้ฮู้แล้ว
เป็นจังได
ได้ฮู้ความจริงแล้วทางเฮาก็เนาะจากปากน้องนิง
แม่น
โดยก็คือ FC หลายๆท่านอาจสิข้องใจเนาะ
เจ้า
อาจสิหายข้องใจแล้วว่าซั่นจ้ะ
แม่น
สาเหตุเนาะ
แม่น
สาเหตุที่ว่าเพิ่นคบไปกันบ่ได้ก็ย้อนแบบนี้เนาะ
บางคนก็โอ้ยว่า
คือเพิ่นเว้าสู่ฟังหั่นแหละ
บ่เอาอันบ่าว FC ไทยก็บ่แม่นว่าผู้มาถามแม่มันบ่แม่นมันสั้นว่า
บางคนก็สิเว้าต่างๆนานาว่า
แม่น
เห็นหน้าแล้วก็สิเลือกว่าได้เนาะ
หรือว่าเพิ่นมาเห็นหน้าอายุหลายน้องนิงบ่มักบ่เพิ่นว่าเนาะ
แล้วผู้เว้า แม่นบางคนก็เว้าไปจังสั้น
หลายคน
ไผบ่ฮู้ก็เว้า
แม่
ผู้ฮู้คือแม่นี่ก็
แต่คือทางน้องนิงนี่ก็อายุส่ำนั้นก็รับได้อยู่บ่
โดยรับได้
โอ้ก็รับได้เนาะ
แต่ ว่าสิเอากันอยู่เนาะกับเพิ่นเนาะโอ้
มันก็เป็นไปบ่ได้แหละ
บ่เป็นหยังเนาะ
ทางน้องนิงเพิ่นก็บ่ได้เลือกเพิ่นว่าเนาะ
หาคนใหม่ <laughs> เริ่มต้นชีวิตใหม่อีก
บ้านนี้ก็มีแต่ทั้งแม่เนาะทั้งครอบครัวก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ต่อไปเนาะ
แม่
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้เพิ่นก็จะบ่ให้โชคเศร้าทางทีมงานเฮาก็ได้
แม่น
ให้เพิ่นชื่นใจไปเรื่อยๆบัดนี้เนาะ
น้องนิงกาเห็นพวก มาถ่ายซิกันน้องนิงก็ดีใจเห็นอ้ายมา
แม่นไปหามาเวเนาะ
แม่น
เออ
ก็อาจสิบ่มาเรื่อยได้เนาะ
ยันบ่มาเรื่อย
ว่าหยอกว่าหัวเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย
ว่าหยอกกันไปพี่น้องเอ้ยก็เห็นกันอยู่เรื่อย
แม่น
มาเวมากินตามหัวจังไข่เนาะ
เออ
มากระแตบอยู่หน้าเพิ่นอยู่ดอก
เมียไข่หมูแดงเขาบ่
แต่งเป็นก่อนจังมา
แม่น
ๆเออปลูกหมักแตงพุ่นบ่
น้องนิงปลูกหมักแตงบ่
ทั่วนี่แหละ
โอ้หมักถั่วหมักแตง
พอได้กินเนาะ
นี่เด้ใส่ข้าง
โดยโดย
เลย
พุ่นได้หมักแตงเพิ่นมาเป็นบ่ได้ข่อยสิมาบัดนี้
จังซั่น
แต่ยันเพิ่นบ่มาดอกเพิ่นบ่มี FC ไทยคุยเนาะนางบาด
โอ้ยบ่ยาก FC ลาวก็มี
แม่
FC ลาวก็มีคือกัน
ก็คือได้ยินว่าน้องนี่สะดวกให้ถ่ายคลิปตลอดบ่หรือว่า
พี่น้องเอ้ย
น้อง
จังใด
สิปิดแล้ว
โอ้
น้องบ่ถ่ายแล้ว
จบเพียงเท่านี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
คือว่าน้องนิงนี่บ่สะดวกสิเปิดคลิปต่อไป
เจ้า
น้องนี่ขอปิดคลิปแล้วเนาะ
โดย
เพราะว่ามันก็
น้องก็ตั้งใจก่อน
แม่น
ลางเทื่อน้องคิดใหม่ก็
ว่ากันใหม่
เว้ากันใหม่
แบบว่าคำชว่าแล้วก็ปิดคลิปชั่วคราว
แม่
เนาะโอเคพี่น้องเอ้ย
น้องตั้งใจก่อนให้น้องทำใจได้
ให้น้องเพิ่นทำใจได้ก่อน
แม่นกำลังเสียใจอยู่พี่น้องเอ้ย
เนาะ โดย
เป็นกำลังใจให้เนาะ
แม่
มีแต่ทางเฮาก็เป็นกำลังใจให้น้องหนิงเพิ่นสู้ๆพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่นปิดก่อนเพราะน้องอันตั้งใจไม่ได้
เจ้า
โดย
ก็บ่ได้แม่น
สิเริ่มต้นไปก็มันยังทำใจบ่ถึก
โดยบ่แม่นว่าสิปิดถาวรเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC ของเฮาเบิดสุขุสุคนจังหน่อยสิเข้าใจผิดว่าบัดถ้าว่าน้องมีโอกาสเนาะน้องอยากเปิดคลิปอีกสินะจังหน่อยสิอ้าวคือกลับไปกลับมาว่าซั่นเนาะ
เนาะ
โดย
เพิ่นก็ปิดในช่วงนี้แหละเนาะ
แม่นปิดชั่วคราวว่าซั่น
เพิ่นปิดคลิปชั่วคราว
ทำใจ
ปิดทำใจ
ทำใจได้เนาะบ่าวสุก
เจ้า
แม่นคือเพิ่นเอิ้นว่ากระท่อมทำใจนะบ่
แม่เดี๋ยวนี้มันยังแป้วอยู่
โอ้ย
โอ้ยมันยินว่ามันว่าผิดหวังตั้งตัวใหม่นี่
แม่
ผิดหวังเฮาต้องตั้งตัวใหม่ก่อนดูเอ้ย
โดย
โอเค
ตั้งหลักเนาะว่าง่ายๆเนาะ
ใหม่
เจ้า
ตั้งหลักใหม่เริ่มต้นชีวิต
เอาเป็นยังไงล่ะบ่าวคำไพ
อ่ะ
เออมาเฮานี่ก็รบกวนทั้งอันน้องเพิ่นก็สมควรได้เพิ่นสิเมื่อบ้านได้บ่าวสุกเอ้ยมันค่ำได้นี่ครับ
แต่ทั้งเฮาคือกัน
ทางเฮาก็สิได้
ก็เพิ่นสิเมื่อบ้านบ่จังเนาะ
เมื่อ
เอาก็สิได้กลับก่อนเนาะ
กลับคือกันได้
ก็สิได้ตัวกลับขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ย
ที่รถจักรมาส่งน้อง
ก็ให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงเนาะสุขภาพเข้มแข็ง
ความเจ็บจะได้
นี่เนาะ
ความไข้อย่ามี
คลิปน้องก็อยู่กับแม่สิแหล้วรถมักแตงยังช่วยแม่
เอาจังซั่นพี่น้องเอ้ย
อาจารย์เฮาก็สิได้ขอตัวกลับ
ครับก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะขอกล่าวคำว่าสบาย
มีแฮงบ่ทุกคนเด้อ
เจ้าสบาย